ครับมื้อนี้ก็บ่มีเตอครับ มีแต่เจอหน่วยเดียวครับ มากินข้าวกินน้ำเพื่อนนี่แหละครับมื้อนี้อลี
อืม
ครับครับเอาพอสำเนียงเนาะเออครับ
เออเพราะท่านี่แหละ
สวัสดีครับ
อย่าลืม
กราบก็ได้เลยครับกราบก็ได้อย่าเฝ้า ที่ ที่ อย่าลืมนะครับอย่าลืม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 กดกดกดไลค์กดติดตามกดตือก็
กดไลค์กดแชร์ช่อง
ช่องอะไร
ที อาร์ Channel นะครับนะ
นี่ครับ เนี่ย
ก็
เบิ่งดูผู้น่ะหัวเข้าผู้น่ะกล้าสำเร็จแล้วคิดที่กดก็ได้เหรอไอ้คิดที่กดคือกูตัวเนี้ยมันที่เสาติดตามเนาะ
เออวันที่สามสิบสาม
อ่าครับอ่าครับสวัสดีครับ ที่นี่นะกล้าเดิน
สวัสดีครับ
เสียเลยครับ